สวัสดีค่ะ น้องแบ๊วทีเด็ดคืนหมาหอนมาแล้วค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการนะคะ ก่อนเข้ารายการขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยก 24 นะคะ จบครบทุกๆเรื่องมวย มีมวยเดี่ยวมวยสเต็ปเล่นราคาจริงตามสนาม เรื่องการเงินมั่นคง 100% น้องแบ๊วการันตี อย่าลืมนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาทางเลือกดีๆนะคะ อย่าลืมนึกถึงน้องแบ๊วนึกถึงพักยก 24 ขอบคุณค่ะ อัปเดตโปรแกรมมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 17 กันยายน 2566 นะคะ มีคู่โยกย้ายออกไปนะคะ คู่เอกยกออกไป เอายอดบัวงามกับ2พยัคฆ์จากรองคู่เอกลงมาชกคู่เอก แล้วก็มีมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์กับทศกัณฐ์ช้างนครศรีเข้ามาเสริมแทนในคู่รองคู่เอกในพิกัด 118 ปอนด์นะคะ หนูขออนุญาตทวนโปรแกรมอีกครั้งนะคะ คู่ที่ 1 ยังเป็นคู่เดิมอยู่นะคะ บุเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มวันนี้เจอกับเพชรบริสุทธิ์เกียรติต้นแก้ว คู่นี้ชกกันที่พิกัด 115 ปอนด์ ส่วนคู่ 2 ก็ยังเป็นคู่เดิมอยู่นะคะ นินจาเต่าสจโต้งปาจีนวันนี้เจอกับศิลาเพชร POK PVC คู่นี้ชกกันที่พิกัด 124 ปอนด์ ส่วนคู่ 3 เป็นคู่ เสริมเข้ามาใหม่นะคะ มหาหินนักบินอะไหล่ยนต์วันนี้เจอกับทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะคะ คู่นี้ชกกันที่พิกัด 118 ปอนด์ ก็มาแทนทั้งคู่ค่ะ ส่วนคู่เอกนะคะ ก็อัปเดตจากคู่ 3 ยกย้ายลงมาเป็นคู่เอกนะคะ ส่วนคู่เอกถอนชกทั้งคู่ค่ะ ก็เป็นยอดบัวงามลักกี้บันเทิงวันนี้เจอกับ2ยักษ์บูมเด็กเซียนนะคะ ชกกันที่พิกัด 112 ปอนด์ค่ะ
ก็สวัสดีครั้งนะคะสำหรับ คนรักน้องแบลนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการค่ะ ช่วงนี้หนูก็ไม่ค่อยได้ออกกล้องนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้วิจารณ์มวยค่ะ ก็เล่นเดามวยไปนะคะ เข้าทุกคู่เลยทั้งสองศึกเลยนะคะ ทั้งมวยวันทั้งมวยมันวันศุกร์ค่ะ วันนี้หนูก็เลยจะมา ฟันธงทีเด็ดมวยไทย7สีอาทิตย์นี้ให้ฟังนะคะ ทีเด็ดคืนหมาหอน ก่อนอื่นนะคะ ต้องขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยก 24 นะคะ อย่าลืมจด @ID ไลน์ไปอย่างที่หนูบอก ไว้ต้นคลิปนะคะ มีปัญหาอะไรทักแชทมาได้เลยค่ะ หนูตามเรื่องให้ ทุกเคสค่ะสำหรับคนที่เล่นพักยก 24 นะคะสำหรับเรทมวยไทยล่าสุดวันนี้นะคะ คู่ที่ 1 หนูก็ดูเรทมานะคะ เรทเปิดไปที่บูเลงนองนะคะ เป็นต่ออยู่ 2-1 ส่วนคู่ 2 นะคะเรทเปิดไปที่เพชรศิลานะคะ เป็นต่อ 5-4 และคู่ 3 นะคะเรทเปิดไปที่ เสมอทศกัณฐ์ค่ะ ส่วนคู่เอกนะคะเรทเปิดไปที่ยอดบัวงามมวยคนจัดนะคะ เป็นต่ออยู่ 19 ค่ะ ก็เป็นคู่โยกย้ายจากคู่รองคู่เอกลงมา เป็นคู่เอกแทนนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเอาคู่เอกยกออกไปทั้งสองคนเลยนะคะ แล้วก็มีคู่สามใหม่เข้ามาแทน ทศกัณฐ์กับมหาหินนะคะ ยังไงเรามาฟังข้อมูลมวย ทีเด็ดมวยวันนี้หนูจะฟันแบบสั้นๆ ลึกๆ เจ็บๆ จี๊ดๆ เอาแบบว่า สเต็ปแตกให้ดูเลยค่ะอาทิตย์นี้ โอเค <laughs> เรื่องขี้คุยต้องให้หนูนะคะ <laughs> มีความสุขกว่าได้เงินมวยก็ตรงที่ว่ามวยเข้าทุกคู่แล้วได้ขี้คุยด้วยแหละค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทีเด็ดมวย7สีคู่ที่1บูเรงนองวันนี้เจอกับ เพชรบริสุทธิ์ คู่นี้เลทเปิดไปที่บูเรงนองเป็นต่อ 2-1 หนูก็ออกชอบไปที่บูเรงนองนะคะ เคยชนะน็อกเจ้าชิงชัยสอเทียนโพมา แล้วก็มาชนะคะแนนคัมพีสอวิเศษกิจ ล่าสุดนะคะ มาชนะน็อกยก2ยอดพยัคฆ์สอเอกพา นันมานะคะ ก็เป็นนักชกอายุ 19 ปี ส่วนสูง 168 เซนติเมตรวัดได้ เป็นมวยมาจากกาฬสินธุ์อำเภอนามน การผ่านมวย น้อยมากนะ 25 ครั้ง แต่เรื่องความเก๋า หลักเหลี่ยมมวยนะคะ มั่นใจ 100% ค่ะ เป็นมวยขวามวยเข่าครบเครื่องลุ้นสายต่ำได้นะ เป็นมวยคนจัดคู่นี้ มุมแดงบูเรงนองจะเป็นฝ่ายชนะ เลทเปิดไปที่ราคาเป็นต่อถึง 2-1 ฟันธง คู่ที่2เกาะเต่าสจ.โต้งปาจีน วันนี้เจอกับเพชรศิลา เลทเปิดไปที่เพชรศิลาเป็นต่อ 5-4 คู่นี้หนูออกชอบไปที่เกาะเต่าสจ.โต้งปาจีนนะคะ วงนอกมีแข้งขวาลำหนักลำโค่นนะคะ บนมีหมัดขวารอสวน แข้งซ้ายออกได้หนักแรง ซ้ายขวาสลับบนล่างได้หมดนะ เป็นมวยสายต่ำนะ รูปร่างหนาตันก่อนหายไปนานลุ้นสายต่ำประจำค่ะ หนูชอบ ก็เป็นนักชกอายุ 20 ปี ส่วนสูงวัดได้ 165 เซนติเมตร รูปร่างหนาตัน ไม่เตี้ยไม่สูงนะคะ ถ้าวัดกับคู่ต่อสู้ เป็นมวยมาจากศรีสะเกษ การผ่านมวยค่อนข้างดี 60 ครั้ง เป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดนะคะ หนักแรงข้างซ้ายข้างขวาทุกลูกนะคะ มีแข้งขวาหากินค่ะ ก็เคยชนะคะแนนไพโรจน์น้อยสจเล็กเมืองนนท์มา แล้วก็มาแพ้น็อกยก 3 ทองลำพูน ล่าสุดมาชนะคะแนนเพชรอานนท์นกเขากม 11 สีเสื้อสจโต้งปาจีน ส่วนใหญ่ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะ แล้วน้องเขาก็เก๋าเกมอยู่แล้ว ก่อนหายไปนานโชว์ไว้ฟอร์มสดใสนะคะ สายต่ำประจำค่ะ คู่นี้ออกชอบที่เกาะเต่าจะเป็นฝ่ายชนะ ลองไปค่ะ คู่ที่ 3 เป็นคู่ยกย้ายเข้ามาแทนทั้งคู่นะคะ หมาหินนักบินอะไหล่ยนต์ วันนี้เจอกับทศกัณฐ์ช้างนครศรี คู่นี้ชกกันที่พิกัด 118 ปอนด์ มารู้จักมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ก่อนนะคะ 3 ไฟล่าสุดที่เคยทำมา เคยชนะคะแนนแก่นเหล็กสโชคมีชัยที่ศึกมวยไทย7สีชนะขาดลอยเลยนะคะ แล้วก็ไป ชนะคะแนนราชันสสมนึกที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีล่าสุดมาชนะคะแนนเพชรสังวานสสมานกาเมนที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี ไฟหลังๆฟอร์มกำลังสดนะคะ วันนี้เลทเปิด เสมอไปที่ทศกัณฐ์นะคะ
มาดูฟอร์มล่าสุดของเจ้ามหาหินอีกครั้งนะคะ เพื่อทบทวนความจำมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์เป็นนักชกอายุ 24 ปี ส่วนสูง 163 เซนติเมตร เป็นมวยรูปร่างหนาสั้นตันนะคะ ก็เป็นมวยจากอำเภอขำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรค่ะ เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ทำการฟิตซ้อมที่นักบินอะไหล่ยนต์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ฉายาที่เคยใช้ก็มี บางกอกอะไหล่ยนต์ ศิษย์หนุ่มน้อย สิงห์ดง ศิษย์เซียนเอฟนะคะ ก็เป็นนักชกคนเดียวกัน เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เปิดเกมเตะต่อยปั้มตีเหนียวแน่น เด้งตีแทงยัดไส้ศอกคมพลิกไปมาสนุกนะคะ เลทเปิดราคาต่อรองนะคะ ไปที่เสมอทศกัณฐ์ค่ะ ทีนี้มารู้จักทศกัณฐ์อีกครั้งนะคะ เพื่อทบทวนความจำ ทศกัณฐ์ช้างนครศรีก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะ มาชกช่อง7หลายครั้งแล้ว ฟอร์มหลังๆก็กำลังสดเช่นกันนะคะ เคยชนะคะแนนวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ที่ศึกมวยไทย7สีมา แล้วก็มาแพ้คะแนนวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีที่ศึกมวยไทย7สี ล่าสุดมาชนะคะแนนแก่นเหล็กส.โชคมีชัยที่ศึกมวยไทย7สีนะคะ ก็ชนะ2แพ้1ค่ะ ฟอร์มกำลังสดทั้งคู่นะ เลทเปิดไปที่ทศกัณฐ์ราคาเสมอนะคะ เป็นนักชกอายุ 21 ปี ส่วนสูง 165 เซนติเมตรนะ ดูรูปร่างบางกว่าเจ้ามหาหินนะ มหาหินทำไมดูหนากว่าแต่ความสูงเท่ากันนะ เป็นมวยมาจากอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช มวยใต้นะคะ การผ่านมวยน้อยกว่าเจ้ามหาหินนะคะ 40 ครั้งค่ะ เป็นมวยเข่าครบเครื่อง ทำการซ้อมที่ช้างนครศรี ก็ฝีมือการชกเป็นมวยเข่าเปิดเกมแข้งซ้ายหน้าเตะหนักแรงปั้มตีแข็งแกร่งบู๊ดุดันเข้าออกรวดเร็วกว่านะ ฟอร์มกำลังสดคู่นี้เลทเปิดไปที่มุมน้ำเงินราคาเสมอ แต่หนูเอาชอบไปที่มหาหินนะคะ ดูสดกว่าเก๋ากว่าฟันธง คู่เอกของรายการก็เป็นการโยกย้ายจากคู่3ลงมาคู่เอกนะคะ ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงวันนี้เจอกับ2พยัคฆ์บูมเด็กเซียน คู่นี้เลทเปิดไปที่ยอดบัวงามไปต่อ 19 นะคะ หนูก็ออกชอบไปที่มุมแดงนะคะ เป็นนักชกอายุ 18 ปี ส่วนสูง 170 เซนติเมตร ดีกรีเป็นมวยคนจัดนะคะ ซ้อมที่เกียรติเพชร ก็เป็นมวยขวาครบเครื่องการผ่านมวย 45 ครั้งเป็นมวยมาจากสงขลาอำเภอรัตนภูมินะคะ สีเสื้อที่เคยใส่ก็มีเพชรเกียรติเพชรไดมอนด์ 98 วิษณุกลกลาง บัวแดงกอกิติพงศ์ก็เป็นนักชกคนเดียวกันนะคะ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งคว้าคอ ปั้มตีแข็งแกร่งยัดไส้แรงบู๊ดุดันนะคะ ตอนเขาสดๆนะคะ ออกอาวุธไวหลักเหลี่ยมดีหลากหลายนะคะ หลังๆมาดูอึดหน่อยแต่วันนี้หนูดูความเก๋าดูความโอเคนี่ หนูมองว่ายอดบัวงามลักกี้บันเทิงดูดีกว่านะ จะเป็นฝ่ายชนะค่ะ ที่เด็ดคืนหมาหอน7สีอาทิตย์นี้นะ คู่ที่1 หนูออกชอบไปที่บุเรงนองนะคะ วันนี้ไม่ให้น้องเกิดค่ะ บุเรงนองเกิดเองค่ะ ส่วนคู่2นะ หนูออกชอบไปที่เจ้านินจาเต่าสจโต้งปาจีนคู่นี้มีลุ้นนับน็อกนะ ไม่ออกน้ำเงินก็ออกแดงค่ะ แต่ค่อนข้างมั่นใจไปที่นินจาเต่านะคะ ส่วนคู่3 หนูออกชอบไปที่มหาหินนะคะ หนักแรงกว่าเก๋ากว่า ดู ชั่วโมงบินดูเหนือกว่านิดนึงนะคะ ส่วนคู่4นะคะ ก็ชอบไปที่มวยคนจัดค่ะ วันนี้ออกชอบไปที่ยอดบัวงามนะคะ แดงยกมุม ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ รักนะคะ สำหรับหนู การเสียสัจจะ คือการล้มละลายอย่างสาหัส ที่สุดในชีวิตนะคะที่สุดของคนคือการไม่เสียสัจจะค่ะ เฮงๆรวยๆมวยเข้าทุกคู่นะคะช่วงนี้ก็ฝนตกนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะไว้เจอกันอีกทีคืน
สู่ชีวิตของคนเพียงหนึ่งคน
หมาหอนเลยนะคะ
ที่อาจสับสนเดินตามใครบอกไว้
วันนี้ก็ลาไปก่อนดึกแล้วนะคะก็ขอให้เฮงรวยๆมวยเข้าทุกวันมวยเข้าทุกคู่นะคะรักและเคารพทุกท่านค่ะ
มันเหนื่อยมันท้อในทางที่ไม่ใช่ แต่สุดท้ายก็รู้
ผิดพลาดประการใดพูดจาไม่ไพเราะยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะยังไงไว้เจอกันอีกทีคืนวันเสาร์คืนหมาหอนค่ะหนูจะสืบให้ดีๆเลยนะคะ
ต้องการ อะไร ก็ปิดตัวเองวันนี้ มันพอดี ที่สุดแล้วรู้สึกดีที่ได้ใช้ทุกลมหายใจเพื่อใครสักคนกับเรื่องราวที่โหดร้ายทำให้เราเข้าใจใจคน ไม่เคยเสียดายเวลาที่พยายามหาตัว
ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการนะคะ รักน้องแบ๊วอย่าลืมรักพักยก 24 นะคะ ฝันดีค่ะ
กับเรื่องราว
ไว้เจอกันอีกทีคืนวันเสาร์คืนหมาหอน
ที่โห ดร้ายทำให้เราเข้าใจใจคน ไม่เคยเสียดายเวลาที่พยายามหาตัว